มาที่คุณ คุณดอนครับ อ่า ถามเรื่อง ปิกอัพลิปสติก ครับ
อืม
ลิปสติกลิปสติกของ Tele ใช่ไหมครับผม Tele ตัวหน้าตัวเน็ก
ฮะ
ไม่ไม่น่าน่าจะเป็นตัว
ตัดลิปสติก Strat มันมันอยู่ใน
อะ
Strat แล้วก็อยู่ใน Gibson มันอยู่ใน Gibson ก่อนเปล่า
ตัว
ลิปสติกเนี่ย
อะตัวอะ ที่เอส
อ่า ไม่ได้ยินเสียง
อะใครพูดก่อนก็ได้
หลักหลัก ได้ยินไหม
อ่าฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ
อาได้ยินได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
อ่า
ได้ได้ยินครับ
ครับได้ยิน
อ่าโอเคครับผมลิปสติกก็คือถ้าเป็นลิปสติกยุคยุคไหนอะครับผมก็คือยุคยุคยุคสมัยก่อนมายุคหลังอะ
มี สอง ยุคด้วยเหรอ?
ก็ก็ยุคก่อนๆนั่นเป็นมันจะเป็นแบบแบบแถวแบบไอแบบแถบแถบที่มันครอบครับผมที่เป็นลิปสติกครับผมถ้าเป็นไปเห็นของเก่าๆเหมือน Gibson เหมือน
อโลมาเนี่ยมา
เหมือน
เป็นแคปซูลเลยเป็นแคปซูลยาวมาเลย
อ่าเป็นแคปซูลยาวที่เหมือนจิมมี่เล่นสมัยก่อนนั่นท่านท่านอูเคยเห็นไหมครับ
ใช่ นั่นอืม
อ่านั่นก็คือลิปสติกยุคเก่าๆครับผมก็คือมันจะเป็นแบบคอยเดียวข้างในแต่ว่ามันครอบฝาเหล็กตัวนี้เอาไว้มันจะเป็นการการกลั่นกรองเสียงครับผมถ้าเล่นสไลด์พวกนี้ครับผมมันจะโอเคอยู่แต่
ทำบักกี้ ชอบ
อ่าใช่ครับอ่าน่าอ่าไอ้นี่ก็อีกแบบหนึ่งครับผมเป็น
อ่าเนี่ยเนี่ย
นี่ลิปสติกอย่างนี้ครับผมแต่เสียงสะท้อนเสียงใสความใสความไอ้อันพวกพวกนี้มันจะกิ้งกิ้งหน่อยครับผม
อืม
อ่าแต่ข้อเสียก็คือมันไม่ได้รับรับรับเสียงเสียงแตกได้เยอะนะครับผมก็คือมันไม่สู้กับเสียงใดเสียงใดได้ได้มากครับผม
อืม มันจะ เขาเรียกว่ามันจะ มันจะ มันจะบาง บางเข้าว่าอย่างเดียว ใส ๆ
ใช่ครับบางก็ว่าแต่
บาง ๆ เข้าว่าอย่างเดียว
<coughs> อ่าครับผมแต่ว่าถ้าเล่นสไลด์นี่สู้มันไม่ได้จริงก็เป็นถ้าเอาไปสไลด์นะ โอ้โห
อืม
เสียงมันคมมากครับสไลด์
อา มันเป็นโทนย่านเดียวกันนะ
อืมอ่าครับ
เป็นย่านเดียวกัน
ใช่ครับผม <coughs> ใช่ครับผมเคยทำอยู่เมื่อก่อนครับผมเคยซื้อโครงสร้างมาพันมาอะไรอยู่ก็โอเคอยู่ครับเป็นแต่ว่านั่นแหละผมไม่ค่อยได้
อา
บ้านเราเล่นยากครับผมเครื่องเสียงไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
เออ ผมถามหน่อยสิ พูดถึงลิปสติกแล้ว ทำไมลิปสติกเนี่ย
อ่า
มันต้อง มันต้องเป็น ส เขาเรียกว่ามัน สายมันต้องเป็น มีฉนวนกันน่ะ แบบ แบบ Gibson น่ะ ทำไมถึงต้องเป็นอย่างงั้น?
ฉนวนไหนฉนวนข้างในใช่ไหมครับเป็น
ก็คือ คือ มันคือสายมันอะ สายมันที่ออกมาข้างนอกอะ สาย wiring มันอะ มัน คือถ้าเป็นดั้งเดิมอะ
อืม
มัน ที่ผมเห็นในที่เป็นของ Vintage อะ มันจะต้องกัน
อ่า
มันจะต้องเป็นแบบ เป็นถักอะ สายแบบ กิ ไม่ใช่สายถักแบบ Fender นะ พูดถึงสายแบบ Gibson น่ะ มันจะเป็นฉนวนใช่ไหม Gibson น่ะ
อ่า
อา
อ่าครับผม
มันเป็นเพราะอะไร มัน มันหวีด หรือมันจี่ มัน หรือมันทำอะไร ทำไมมันต้องเป็นอย่างงั้น?
ก็น่าจะเมื่อก่อนเขาไม่มีมั้งเบนก็เลยก็ต้องใช้สายแบบนี้ครับผม
อ๋อเข้าใจแล้วมันมัน
ยุคนั้นก็คือเป็น
มัน น มัน มันน่าจะเริ่มมาจาก Gibson มันก็เลยมาใน ใน line พรอดักต์เดียวกัน
ใช่ครับ
มันก็คงใช้สาย อา โอเคนึกออกแล้ว
อ่าใช่ครับ อ่าใช่ครับผมด้วยด้วย
อามันคงเป็นน่าจะเป็นแบบนั้น อา
อ่าครับสายเบอร์เล็กๆสมัยก่อนมันคงจะหายากอยู่กับเป็นก็เลยต้องใช้แบบนี้
อือ ๆ
เออไม่เหมือนสมัยนี้ครับสมัยนี้มีเลือกเยอะสมัยก่อนมันไม่ไม่ค่อยมีมั้งผมว่านะที่ก็ต้องใช้แบบแบบแบบนั้นครับผม
อือ ๆ
เพราะว่า W A W ที่มันเล็กสุดครับผมสายสายนี้ที่เป็นว่าเมื่อกี้ผมว่าน่าจะมีสายนี้สายเดียวเลยสมัยก่อน
อืม
เออถ้าเป็นอย่างไอ้ที่ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นสมัยก่อนโอ้โหเส้นเนี่ยเท่าก้อยใส่ยังไงอะ
อืม
เออ นั่นแหละ
ก็เอาเข้าจริง ๆ ก็เล่น ๆ ไปก็เบื่อนะ ลิปติก แล้วมันก็ด้วยความที่มัน มันมันจูนอะไร
ครับ
จูนอะไรมากมันก็ได้ แต่ก็เสียงมันก็มีเอกลักษณ์นะ มันก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นกีตาร์
ใช่ครับ
อ่า เป็นกีตาร์เสริมที่ดีอะ เอาไว้เปลี่ยนแนว เปลี่ยนฟีล แต่ถ้าใช้ใช้เป็นหลักมัน
ครับนั่น
มันจะปรับอะไร มันจะ มันจะนิ่ง ๆ ทรง ๆ มันอะ เสียงมันจะทรง ๆมันอย่างเดียว
ครับ อ่าอ่าครับสะท้อนมันมันมันไม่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 ไวต่อมือมากครับเป็นคือต้องใช้กำลังมือเยอะนะถ้าเล่นสลิปติกอ่ะ
อา ใช่ ๆ แอมป์ก็สำคัญนะ
อ่าเหมือนเบนใช้อยู่ใช่ครับ
ผมสังเกตอะ คือแอมป์คือสมมุติว่า
อืม
ถ้าแอมป์มันเหมือนกับว่า ถ้าแอมป์มันมี gain มากไป มันก็ไม่ค่อยออกนะ มันก็กลายเป็นแผ่วๆคือมัน
อืมครับ
อืม
เหมือนกับมันไม่ มันไม่ค่อยยืดหยุ่นน่ะ สมมุติว่า แต่ถ้าเกิดแอมป์มันโอเคประมาณนี้
อืม
clean ๆ หรือประมาณเนี้ย มันก็ มันก็โอเค
อืม
อืมอืม
อา ลักษณะนั้นมันไม่ค่อย
อืม
มัน มันไม่ค่อย มันเหมือน เหมือนกับมัน กูมีแค่เนี้ย กู กูว่าของกูอย่างเงี้ย มึงยังไงก็เรื่องของมึงไปฟีล
อืม
ประมาณอย่างนั้นน่ะ มันเป็นอย่างงั้นน่ะ เออ
ครับผมนั่นแหละแต่แต่ว่าถ้าปรับปรุงมาดีสุดก็คือ Leo Fender มันก็คือตอนแกทำใส่ทำใส่ Tele ผมทึ่งนะก็คือแกเป็นคนทำทำปิกอัพลิปติกได้ได้โอเคกว่าเพื่อนผมว่านะ
อืม
อืม
นะพอพอแกแก้ทางที่มันมีปัญหามาหมดเลยเป็นก็คือโครงสร้างที่แกทำเสร็จแล้วแกเอาครอบครอบฝาเหล็กลิปติกไว้ทีหลังครับผมเหมือนของ Tele ยุคแรกกันครับ
อืม
อ่าของแกก็คือสู้สู้ได้กว่าเพื่อนครับผมถ้าสังเกตเห็นไหมครับเขาเริ่มใช้ Tele มาหลังจากนั้นครับมามาเพียบเลยครับแต่ไอ้ยี่ห้อแรกกันเป็นที่ว่าเริ่มใส่กับที่จิมมี่เฮกเล่นครั้งแรกกันเป็นมันที่มันทรงคล้ายๆไวโอลินมันเป็นมันเป็นมันยี่ห้ออะไรผมจำไม่ได้ของอังกฤษอะ
เออไม่
ไวโอลิน
ไม่ ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นรูป
ยี่ห้ออะไรผมจำไม่ได้ที่หัวมันอยู่คล้ายๆไวโอลินนั่นเป็น
Hofner เหรอ?
ไม่ไม่ใช่ครับเนี่ยครับที่จิมมี่เฮกเล่นก่อนก่อนมาเป็นจิมมี่เฮกกันครับผมที่แกตอนแกเป็นภาพเป็นทหารไหมรูปมันผมไม่แน่ใจเลย
ไม่รู้อะ อืม
อ่าที่อยู่แปลกๆนั่นแหละลิปติกยุคแรกๆกับผมจะอยู่แบบแถวอยู่บนเมาส์ออร์แกนนะครับถ้าดูผลมัน
อืม
เออ
อ๋อไอที่เป็นพวกญี่ปุ่นวินเทจชอบใช้กันนะเบน
นั่น
พวกกีตาร์ญี่ปุ่น
อ่า
อา นึกออก
มันจะมีเป็นเป็นซี่เป็นซี่
อ่า
เป็นเป็นเหมือนที่บอกว่าเหมือนไอ้น่ะอืมเหมือนหม้อออร์แกนอ่ะเป็นเหล็กๆหน่อย
เออ เออนั่นแหละที่ผมสั่งผมนึกไม่ออกเลยก็เป็นว่ารูปนั้นใช่รูปตอนที่แกว่าแกใส่ชุดทหารไหมนะจีมี่เด็กแล้วแกเดินแกถือข้างซ้ายครับผมแล้วแกยืนเล่น ยุคยุคแรกๆตอนนี้ยังไม่ได้เป็นจิมมี่เด็กแบบดังอย่างนี้นะตอนนั้นก็เริ่มเริ่มเริ่มดนตรีแบบใหม่
เป็นทรงเหมือนไว
อ๋อผมเจอแล้ว ผมเจอแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวละ
เอ่อ นึกออก เออ ถือข้างซ้าย เอ่อ จริง ๆ มันก็เหมือนไอ้
เวลาคุย
Lipstick ลิปสติก ไอ้ที่เนี่ยนะ ไอ้ที่ ที่ ที่ผมให้ดูแล้วเปล่า เหมือนกันเปล่า
ใช่ครับคล้ายๆกันกับเบนนั่นแหละครับเบนแต่ว่าโลโลหะสสมัยนั้นน่ะเบนมันจะอยู่อย่างนั้นแหละครับเบนเห็นไหม
เหมือนกันนะ เออเหมือนกันเออ อา
เออมันจะอยู่แบบแบบทื่อๆหน่อยเมื่อก่อนผมไม่รู้ว่า
อืม
แต่ลิปสติกกันเขาบอกว่าเป็นมันมันมาจากลิปสติกของผู้หญิงจริงนะที่เขาเอาไปครอบสมัยก่อนนะ
อ้อ เหรอ?
อืม
อ่าครับเป็นที่เขาชื่อใช้ชื่อว่าลิปสติกกันเบนมันก็คือว่าเขาใช้ขวาลิปสติก จากเครื่องสำอางผู้หญิงเมื่อก่อนลิปสติกที่ทาปากนี่ครับผมก็บอกว่า
อืม
แต่ผมไม่แน่ใจว่าไม่ใช่คนอเมริกาเป็นคนคิดนะเป็นก็คือก็บอกว่าเป็นคนอังกฤษนะครับเป็นคนคิด
อืม
มันมาจากอังกฤษครับผมลิปสติกครับผมไม่ใช่มาจากอเมริกาครับผม
อืม อืม ว้าย ไม่เอายู
อ่า
เอส เอ ไม่คุยแล้ว ไม่เอา เปลี่ยนเรื่อง นึกว่า ยู เอส เอ โถ คุยตั้งนาน
<laughs>
โอ๊ย นึกว่า ยู เอส เอ